สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเสนอ สรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนคร เดือนพฤษภาคม 2568 เริ่มด้วยกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา นายสราวุธสุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานนำจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร จิตอาสา 904 หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอพันนานิคม ทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันฉัตรมงคล ณ บริเวณประปาหนองตูม บ้านหนองดินดำ หมู่ที่ 2 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพันนานิคม เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2568 โดยจัดขึ้นณบริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังใหม่ มีนายวีระฤกษ์วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2568 โดยมีนางลลิตาฤกษ์วานิชกุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ศาลทหารตำรวจ ส่วนราชการเข้าร่วมพิธี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยวันฉัตรมงคลคือวันที่รำลึกถึงพระราชพิธี ฉลองพระเศวตฉัตรหรือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรีและราชอาณาจักรไทย ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณและอำเภอเมืองสกลนคร รวมจำนวน 4 ราย ซึ่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายจากเหตุอัคคีภัย ภายหลังเกิดเหตุที่ทำการปกครองอำเภอ สำนักงานเหล่ากาชาด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เข้าระงับเหตุ ตรวจสอบความเสียหาย และให้การช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของพสกนิกรทุกคน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหาสิ่งของจำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกราย ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนครได้สนองพระราชดำริโดยการมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อให้สามารถฟื้นฟูชีวิตต่อไปได้ ทุกภาคส่วนในจังหวัดสกลนครร่วมพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรณมณฑลปลูกวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารในวันวิสาขบูชาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นผู้เชิญพระศรีมหาโพธิ์ตามด้วยขบวนแถวของหัวหน้าส่วนราชการเดินเวียนรอบองค์พระธาตุเชิงชุม3รอบก่อนนำไปประดิษฐานบนแท่นพิธีเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครประธานในพิธีเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรลงปลูกในเวลา 9:29 น.
วัฒนธรรมจังหวัดสกลนครสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสกลนคร
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครปล่อยขบวนแห่โคมบัวบูชาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี 2568 ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 โดยคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาจาก 18 อำเภอ ร่วมกันแห่ไปรอบเมืองเพื่อร่วมพิธีณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครประธานฝ่ายฆราวาสนำหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนตลอดจนพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาและคณะผู้แทนจากแขวงคำม่วนและแขวงสวรรณเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรวมห่มผ้าพระธาตุเชิงชุมทำวัดสวดมนต์เย็นปฏิบัติธรรมปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองและเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุเชิงชุมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านนากับแก้หมู่ที่ 5 ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร นางสาวจิราพรเบิกบานดีนายอำเภอเมืองสกลนครเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในกิจกรรม D-Hope ส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและผู้บริหารท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรม D-Hope จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 พฤษภาคม มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติแก่ผู้มาเยือน โดยแบ่งนักท่องเที่ยวเป็น 4 กลุ่ม หมุนเวียนเพื่อร่วมกิจกรรมกับผู้ประกอบการในชุมชนผ่าน 11 ฐานเรียนรู้ และยังเป็นการประชาสัมพันธ์หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่อย่างยั่งยืน ที่ห้องประชุมเทศรังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร นายสุวิทย์วิจิตรโสภา ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 11 ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสกลนครหรือกทจ.ครั้งที่ 1/2568 เพื่อเป็นการหารือและกำหนดแนวทางในการสอดส่องติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2568 ของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดสกลนคร เพื่อให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสและตรวจสอบได้โดยมีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสกลนครเข้าร่วมประชุม จังหวัดสกลนครคิกออฟมอบโฉนดต้นไม้ต้นยางพาราให้แก่เกษตรกร เพื่อให้สามารถใช้เป็นหลักประกันในระบบสินเชื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มในที่ดิน เสริมสร้างรายได้ด้านเศรษฐกิจการเกษตร มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร นโยบายโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพาราดำเนินการโดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนคร และการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร มีความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพต้นไม้และต้นยางพารา ให้เป็นสินทรัพย์หรือทุน เพื่อสามารถใช้เป็นหลักประกันในระบบสินเชื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มในที่ดิน และเสริมสร้างรายได้ด้านเศรษฐกิจการเกษตร ตลอดจนยังเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมอย่างยั่งยืน นายฟาร์มเวียดฮุง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยและคณะ เดินทางเยือนจังหวัดสกลนคร เพื่อประชุมหารือความร่วมมือทั้งในด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และด้านอื่นๆ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีกับจังหวัดสกลนคร พร้อมเยี่ยมชมสินค้า GI ของจังหวัดสกลนคร โดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ พร้อมนำเสนอข้อมูลของจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมเทศรังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ซึ่งนับเป็นการส่งเสริมมิตรภาพความสัมพันธ์ ความสามัคคีและความร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ที่โรงแรม PC Grand จังหวัดสกลนคร ได้มีการจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่ 12 ของจังหวัดสกลนคร สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน จำนวน 301 หมายเลข ในหมวดกย.การค้ายิ่งเจริญการเงินยิ่งมากมี ซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนครจัดขึ้น โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการประมูล มีผู้สนใจเข้าร่วมประมูลทั้งช่องทางวาจาและทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งทะเบียนรถเลขสวยที่นำออกประมูลครั้งนี้ได้ผ่านการประกอบพิธีอธิษฐานจิตและเสริมสิริมงคลแผ่นป้ายหมายเลขทะเบียนจากพระเทพสิทธิโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพร้อมคณะสงฆ์จังหวัดสกลนครโดยรายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกพท.นำมาใช้ในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนน ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์พระยาประจันตประเทศธานีโง่นคำพรหมสาขาณสกลนครผู้ว่าราชการเมืองสกลนครคนแรกพร้อมกล่าวสดุดีและถวายสังฆทานจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่อนุสาวรีย์พระยาประจันตประเทศธานีบริเวณประติมากรรมหนองหานหลวงหรือประตูเมืองสกลนครโดยมีข้าราชการศาลทหารตำรวจเหล่ากาชาดแม่บ้านมหาดไทยและลูกหลานในสกุลพรหมสาขาณสกลนครเข้าร่วมพิธีเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระยาประจันตประเทศธานีที่ได้มีการบริหารปกครองและพัฒนาเมืองสกลนครให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ที่ตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสมจิตเหล่ามงคลนิมิตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมในปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดตามแผนปฏิบัติการสไปเดอร์เว็บหรือจุดสกัดใยแมงมุมการจับกุมในครั้งนี้เกิดขึ้นในเขตพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้2รายซึ่งเป็นสามีภรรยากันพร้อมของกลางยาบ้ารวม 94,000 เม็ดรถยนต์และโทรศัพท์มือถือทั้งนี้ในการจับกุมเป็นไปตามคำสั่งของพลตำรวจโทฉัตรชัยสุรเชษฐพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ที่ได้สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจในสังกัดตั้งจุดสกัดเพื่อตรวจค้นและสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนเข้าสู่พื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรในภาค 4 นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำ 59 หน่วยงานออกให้บริการประชาชนตามโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนณโรงเรียนบ้านบึงโนหมู่ที่ 7 ตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินโดยได้มอบสิ่งของทุนการศึกษาเอกสารสิทธิ์ในที่ดินปัจจัยทางการเกษตรพร้อมร่วมทำอาหารแจกจ่ายประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมตรวจเยี่ยมหน่วยบริการประชาชนปลูกต้นไม้และลงพื้นที่เยี่ยมราษฎรพร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้และรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนปปช.ประจำปี 2568 จัดทำโครงการ Stronger ป่าแข็งแรงคนแข็งแรงสกลนคร เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวัง สะท้อนปัญหาและสถานการณ์เกี่ยวกับป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร พร้อมพัฒนาองค์ความรู้ความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และติดอาวุธทางปัญญาในการต่อต้านการทุจริตให้กับเครือข่ายป่าชุมชนในพื้นที่ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 มีนางอรนุชหล่อเพ็ญศรีรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายวีรรัตน์ธีรมิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวต้อนรับ ปิดท้ายกันด้วยการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสิรินธรคัพปี 2568 ซึ่งเป็นการปิดฉากการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานลงเป็นที่เรียบร้อย โดยพิธีปิดการแข่งขันมีนายพินิจเมธทีฆธนานนท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเป็นผู้เชิญถ้วยพระราชทานเข้าสู่สนามการแข่งขัน นางนฤมลสัพพโสนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเป็นผู้กล่าวต้อนรับ และนายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีปิด โดยคู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างอำเภอเมืองสกลนครสวมเสื้อสีขาวเจ้าบ้านพบกับอำเภอโคกศรีสุพรรณสวมเสื้อสีน้ำเงินแข่งขันกันณสนามกีฬาเทศบาลนครสกลนคร ผลการแข่งขันอำเภอเมืองสกลนครเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0 คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสิรินธรคัพประจำปี 2568 พร้อมเงินรางวัล 100,000 บาท แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ
ฝีไม้ลายมือนะครับ คุณภาพทีม